สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Bell Ksr นะครับผมก็วันก่อนนะผมเราดู PCX ของเจ๊หญิงที่เป็นรถแข่งไปแล้วนะครับผมก็วันนี้มาดูเป็นรถสไตล์แบบประกวดบ้างนะครับผมแต่ก็แอบแรงเหมือนกัน นะครับคันนี้คือแปลกมากนะครับผมจะมี การวางหม้อน้ำตำแหน่งใหม่นะครับผมคือถ้าเรารู้กันว่าหม้อน้ำแต่งตำแหน่งเดิมของ PCX มันจะอยู่ข้างๆตรงที่ท่อใช่ไหมผมแต่ตรงนี้คือย้ายตำแหน่งใหม่โอเคสวัสดีครับเจ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม เมื่อกี้ตอนต้นคลิปผมพูดไปว่าคือคลิปที่แล้วครับเจมันเป็นรถ แข่ง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมผมแล้วคันนี้ก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งเลย
ใช่ค่ะ คันนี้ก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งก็คือแบบว่าเป็นก็คือรถลูกใหญ่ขึ้นมานิดนึง แต่ก็เน้นสวยงามสายประกวดได้ค่ะ ทุกอย่างก็คือให้มันลงตัว
ครับผม
ประมาณนั้นค่ะ อ่ะ เริ่มมาดูจากด้านบนกันเลยดีกว่า เพื่อจะได้ไม่เสียเวลาเนาะบางคน
โอ้โหเจ๊ข้างบนนี้
ค่ะ ค่ะ
สุดยอด <laughs>
ตัวนี้ก็จะใส่เป็น กันสะบัดตัว SDMX นะคะของโอลีนค่ะ
ครับผม
แล้วก็ตัวอุดกันสะบัดก็จะเป็นไทเทแท้ของช่างอิด
เจ๊ครับว่าแต่การวางกันสะบัดพวกนี้ครับคือเราวางตำแหน่งตรงอื่นได้ไหมครับ
ถามว่าวางตรงอื่นได้ไหม มันก็ได้ แต่ทีนี้ว่าส่วนใหญ่ มันถ้าถามว่าจริงๆรถโชว์รถสายประกวด ก็จะไม่ค่อยมีคนเอาไปฝังในเปลือก คือมันก็จะลอยอยู่ด้านบนอย่างนี้แหละค่ะ มันจะเห็นได้ชัดโด
คือ โชว์
ยเฉพาะรุ่นนี้นะ
ครับ
ถ้าเป็นรุ่นอื่นเขาก็อาจจะแบบฝังซ่อนไว้ในเปลือกเหมือนพวกเวฟพวกอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเป็น PCX ส่วนใหญ่ก็มักจะแบบโชว์อยู่ด้านบนอยู่แล้ว
ก็คือโชว์ข้างบนเลยใช่ไหมเจ๊
ใช่ค่ะใช่ ใช่
โอเคครับเจ๊
ค่ะแล้วก็จะเป็นแฮนด์เลดนะคะ เป็นเลดด้านค่ะ
เด็ดด้าน
เลดด้านเป็นไทเทตัดเงินค่ะ
เทตัดงาน
ใช่ค่ะ แล้วก็มาด้วยด้านนี้ก็จะเป็น ปั๊มโลโก้แดง
โลโก้แดง
ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มแท้นะคะ
แท้
ใช่ค่ะโลโก้แดงเบอร์
ครับผม
19 ค่ะ
โอ้ใหญ่มากครับเจ๊เบอร์
ค่ะแล้วก็ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นคลัตช์ CRG นะคะ
ซ้ายเจ๊ซ้ายซ้ายซ้าย <laughs> คัด
ซ้าย เอ้ย อะไรเนี่ย ยังไม่ทันมืดเลยจ้ะ
CRG มือคัด CRG ก็คือเอามาทำเบรกได้ใช่ไหมครับเจ๊
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ อันนี้เราก็ทำเป็น
เบรกมือ
เบรก ใช่ค่ะ เป็นเบรกหลัง แล้วก็มีเปลี่ยนอุดปลายแฮนด์ปอกแฮนด์แท้นะคะ
ไม่แฮน ครับผม
ค่ะ สายคลัตช์ เอ้ย สายเบรกหลัง สายคลัตช์แบบชุย อะไรวะเนี่ยสับสน
ก็คือเจ๊เปลี่ยนสายอะไรหมดเลย
ใช่ค่ะ สายก็คือเปลี่ยนใหม่หมดเลย ถูกต้อง
ครับผม
โดยประมาณ
ประมาณนี้
ใช่ค่ะ ก็ประมาณนี้ ส่วนคาร์บอนเนี่ยมันคาร์บอนทั้งคันอยู่แล้ว
คาร์บอนครับเจ๊
แล้วก็น็อตก็จะเป็นของราชาน็อต แต่คันนี้จะไล่เป็นน็อตไทเททั้งคันอยู่แล้วจ้ะ
ไทเททั้งคันเลย
ใช่ค่ะ
ครับผม ประมาณนี้
แล้วก็เหมือนเดิม
ครับเจ๊ชิว
เหมือนคลิปที่บอกเนาะ
ครับ
ปีรถปี 2017 เนี่ย ถ้าเวลาเราใส่พวกเนี้ย ก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ลดยังไงก็ติดก็
ครับ
อันนี้เราก็ลดมาส่วนใหญ่นะ
ครับครับ
ลดทุกคัน
ว่าแต่แฮนด์ตัวนี้ครับเจ๊มันต่ำกว่าของเดิมไหมครับ
จ้ะ อันนี้ต่ำกว่าของเดิมนิดเดียวแต่ถ้าคันที่หญิงรีวิวไปเมื่อคันที่แล้วที่ว่าเป็นรถแข่งอะเนาะอันนั้นแฮนด์จะเตี้ยกว่านี้
รถแข่ง อืม
แต่เราก็ทุกอย่างเราก็จัดสรรปันส่วนเพื่อไม่ให้มันติดอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะแล้วก็ตามมาด้วยด้านล่างนะคะ
ครับ
ด้านล่างตัวนี้ก็จะ
แปลงล้อ17
ใช่ค่ะใส่ล้อ17ถ้าเห็นความต่างคันนี้นะปกติ
ครับผม
PCX อะทั่วไปอะปั๊มอะมันจะเป็นดิสซ้ายแต่อันเนี้ยหญิงแปลงเป็นดิสขวา
เออใช่ ครับ ครับผมแล้วเรื่องการใช้ดุมคือเจ๊ใช้เหมือนคันส้มเลยไหมครับ
ค่ะ ก็ใช้เหมือนกันค่ะใช้เหมือนกันเลย
แต่คือเอามาพลิกหน้า
ใช่ค่ะใช่ใช้เหมือนกันเลยแล้วก็กระบอกโช้คหน้าเป็น
ใช่ไหมครับอืม
stage 6เรื่องของเรื่องที่หญิงแปลงดิสขวาตอนแรกเลยนะ
ครับ
โช้คหน้า stage 6เนี่ยฝั่งซ้ายยังไม่มีผลิตออกมาเราก็เลยเอาฝั่งขวาเนี่ยมาผลิตแต่เอ้ยมาแปลงไม่ใช่มาผลิตเอ้ย
อ๋อ เจ๊เจ๊รวนหมดแล้ว
ใช่สงสัยต้องจูนคนก่อนจูนรถแล้วล่ะตอนนี้ค่ะ
<laughs> โอ้ย ครับผม
แล้วก็เป็นจานใช่ค่ะ
พวกจานเบรกนี้เจ๊เลือกใช้เป็นของอะไรครับพวกนี้
จานแต่งตัวนี้ก็จะเป็นพวกจานฟอส
ฟอร์ด
ไม่ใช่ค่ะก็ไม่ได้มีอะไรเนื้อในก็จะเป็นเนื้อฟอส
ครับผม
ค่ะโดยประมาณแล้วก็ปั๊มล่างก็จะเป็นปั๊มเมาส์ขาจับก็จะเป็น stage 6นะคะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
มีแอบปลดวาล์วด้วย
ใช่ค่ะส่วนใหญ่ก็มักจะมีวาล์วปลดมาอยู่แล้ว
ครับผม
ด้านในเรื่อง
แผงคอเดิมนะเจ๊เนาะ
อันนี้เป็นแผงคอเดิมค่ะไม่
ครับผม
ได้ซิ่ง
บางโครงหน้าหลังก็คือคาร์บอน
ใช่ค่ะ
ครับ
ว่าคาร์บอนนี่คาร์บอนทั้งไอ้นี่อยู่แล้วโดย
ชิ้นดำใช่ไหมครับเจ๊
ใช่ค่ะ
แล้วก็ขอบล้อนี่เจ๊อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับตัวนี้
ชิ้นดำ ขอบล้อถ้าจะมาดูเห็นชัดๆหน่อยมาดูจากเดี๋ยวให้ดูเรื่อง ด้านล้อหลังอีกทีหนึ่งก็ได้เป็นล้อลอสซี่ค่ะ
ได้ ลอสซี่
ใช่
ลายลอสซี่
ค่ะถูกต้อง
นะครับผม
แล้วก็มาทางด้านนี้นะคะเป็นปกติก็คือมันจะเป็นหม้อน้ำข้างแต่คันนี้เราแปลงมาเป็นหม้อน้ำหน้าแล้ว
ครับเจ๊ ครับ ทำไมครับเจ๊ทำไมต้องเอาไว้หน้าครับ
ก็คือเราก็ทำแบบเขาเรียกว่าอะไรเวลาเราทำถังน้ำมันเขาเรียกอะไรนะถังน้ำมันมีเนียมใช่ด้วยการจัดวางด้วยการอะไรเราก็ทำให้แบบคือสวยงามโดยประมาณรถสายประกวดนะเนาะเนี่ยก็อย่างเหมือนพื้นเหยียบเห็นไหมคะ
มีเนียม ครับ ครับ
จริงๆมันก็จะเป็นพื้นเต็มถ้าเราใส่ปิดไปมันก็จะมองไม่เห็นเราก็จะมาเว้าเห็นไหมคะเป็นหม้อน้ำหน้าเป็นหม้อน้ำของบางมดนะคะตัวนี้เขาก็มีขายโดยตรงค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ บางมด คือหม้อน้ำตัวนี้ใช้เป็นของ PCX ไหมครับเจ๊หรือว่าไง
ใช่ค่ะเป็น PCX โดยตรงค่ะ
อ๋อก็คือต้องมาเดินสายอะไรใหม่หมดเลย
ใช่ค่ะใช่เราก็มาเดินสายอะไรใหม่เอา
ครับผมนี่ให้ดูตรงนี้นะเห็นนะนี่ ชัดเลยหม้อน้ำ
ลองดูนะหญิงไม่มั่นใจว่าเห็นหรือเปล่า
เห็นครับชัดเลยพี่
โอเค แล้วก็ตามมาด้วยด้านหลังนะคะ ตามมาด้วยตาม
ครับ เนี่ยคือเจ๊คือหม้อน้ำตำแหน่งเดิมมันจะอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมครับก็คือออกไปเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ออกไปเลยถูกต้อง
โอ้โหนี่มันจะโล่งไปเลยนะครับเจ๊
ใช่ค่ะมันก็จะโล่งไปเลยแล้วก็ตามมาด้วยท่อก็จะเป็นท่อ
นักกู
กู่ใช่ค่ะกู่มหาชัยนะคะตัวนี้เป็นไทเทแท้ทั้งใบนะคะ
เสียงมันจะใสๆไหมครับเจ๊นุ่มๆเพราะๆไหมพวกไทเทเนี่ย
ใช่ค่ะเสียงคือเสียงจริงๆอ่ะเสียงมันดีอยู่แล้วแต่ที่ว่าจะ เสียงมันจะดังมากหรือว่าดังน้อยเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราเลือกว่าผ่าหมกหรือว่าผ่าดังแค่นั้นเอง
ครับผม
ค่ะ แล้ว
คอท่อนี่คือตรงสเปคเครื่องเลยไหมครับเจ
ตรงสเปคทุกอย่างค่ะถูกต้องพวกนี้เราก็เหมือนว่ารถเราลูกอะไรเครื่องอะไรเราก็ต้องสั่งตามสเปครถนั้นๆอยู่แล้ว
ครับผม สเปคคันนี้อะไรนะครับเจ
60 ชัก 5ค่ะ
60 ชัก 5ด้วย
ใช่ค่ะเพราะจริงๆรถเดิมมันก็แค่ 57.5
ก็ขึ้นมานิดหน่อย
ค่ะ ใช่นิดหน่อยไม่ได้แบบถึงขนาดแบบลูกโตโอเพนอะไรอย่างนี้
ครับผม ครับผม
ค่ะ แล้วก็มี arm หลังนี่คะก็จะเป็น
65
arm เจาะแต่คันนี้
เจาะเหมือนกัน ครับ
จะไม่ได้เหมือนคันนู้นเห็นไหมคันนี้ด้านบนเจาะด้วย
ครับผม
แต่น็อตยังยึด
ครบเหมือนเดิม
ครบใช่ค่ะน็อตยังยึดครบเห็นไหมคะ
ครับผม
น็อตยังยึดครบคันที่แล้วจะยึดไม่ครบ ค่ะ แต่อันนี้ก็คือแบบรถใช้งานได้ปกติ แล้วก็ตามมาด้วยโช้คหลังนะคะโช้คหลังตัวนี้เป็นโช้คหลัง
ช่วงหลังโอ้โหเจ๊
G Sport ปรับ
ไม่ใช่เจ๊เลสซิ่ง
อ๋อ G Racing เอ้ย
จีเลสซิ่ง เจ๊เดี๋ยวไปจูนก่อนเจ๊
ใช่สงสัยกาแฟ2 แก้วนี่ไม่ไหวแล้ว
<laughs> โอ้โห โอ้โหเจ๊เล่นของโหดเลยคันนี้
<laughs> จ้ะอันนี้เป็น
G Racing
G Racing ปรับ3จุดค่ะ1 2 3นะคะ
ครับผม นี่ต้องบอกเลยครับว่าเจ๊ว่าตั้งแต่ถ่ายคลิปมาไม่เคยเห็นโช้ค G Racing ในช่องเลยก็มาเห็นที่ร้านเจ๊เนี่ยครับ โห
ถ้าโซนนี้ก็คืออย่างหญิงเองอ่ะมีขายเลยที่ร้านมี
ก็คือเป็นตัวท็อปของ YS เลย
ใช่ค่ะ
คือที่แขวนอยู่ในคลิปที่ร้านเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ 24,900ตัวนี้
ตัวท็อปสุด
ใช่ค่ะ
ปรับครบนะเจ๊เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ใช้งานได้จริง
นี่คือถ้าดูไกลๆเจ๊ถ้าเขาไม่เห็นข้างบนเนี่ยก็เขาคิดว่าตัว G Series อะไรประมาณนั้น
เขาอาจจะมองว่า G Sport เพราะว่ามันมีจุดหนึ่ง
ใช่ครับ
แต่มันก็จะมีช่วงหัวมันก็จะไม่เหมือน
ครับผม
แต่มันก็เหมือนว่า ต้องมองรู้ด้วยอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
ประมาณนั้นค่ะ
โอเค
ตามมาด้วยด้านหลังนะคะ
ครับเจ๊
ด้านหลังนี้ก็จะเป็นไฟท้ายแต่งชูก้า
ชูก้า
เดี๋ยวหญิงเปิดสวิตช์ให้ดูนิดนึง เป็นตัวนี้จะเป็นฝาสีสโมกมองเห็นไหม
โอ้โห
มองเห็นไหมคะ
ทำไมสวยจังอะเจ๊
ตัวนี้จะเป็นฝาสีสโมก
ครับผม
ค่ะ
ไฟท้ายเท่โคตรเท่เลยเจ๊
<laughs>
อันนี้เสียงอะไรครับเจ๊เสียงปั๊มติ๊กไหมครับ
ใช่ค่ะเสียงปั๊มติ๊ก
โอเคครับเจ๊ข้างหลังก็คือเป็นคาร์บอน
ใช่ค่ะก็คือถ้างานคาร์บอนหญิงก็จะใส่คาร์บอนอยู่แล้ว
ครับ แล้วเรื่องชุดสีนี้อะครับเจ๊คือ
ชุดสีก็คือว่าหญิงก็เราชอบสีอะไรแล้วก็ส่งไปทางร้านเราเนี่ยคือรับทำสีอยู่แล้วเราก็จะใช้แบบสีที่ว่าเป็นของสีพวกแบบรถยนต์นะคะมันก็จะสดแล้วก็
ครับ
ทน ความวาวก็ยังมีแบบฉ่ำให้ตลอดค่ะ
ใช่ครับแล้วก็อันนี้เนาะเจ๊อันนี้ก็จะเป็นไทเท
ตาม โลโก้ไทเทแท้ค่ะ
ไทเทแท้
ใช่ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ตามมาด้วยนี่นะคะ
โอ้เจ๊อันนี้
อันนี้คือปกติมันจะเป็นฝาสีดำครอบไว้
ทึบเลย
ใช่ฝาทึบนะคะปกติก็คือ
ครับ
คันก่อนๆทั่วๆไปก็จะเป็นฝาคาร์บอนดำปกติปิดไปแต่คันนี้ก็คือทำให้แปลกไปก็คือว่าเราเอา
ครับ
regulate มาฝัง
มาฝังเลย
ไว้ในกองเพราะปกติอะบางคนอะฝังไว้ตรงกลางอะมันเกะกะแล้วเวลาเปิดฝาถังน้ำมันอะ
มัน ลก ครับ
มันยากนึกออกใช่ไหมว่า
มันลกใช่ไหมนึกออกครับ
เวลามันอยู่ตรงคอนโซลกลางมันเปิดฝาถังยากถ้าเติมน้ำมันหกไปอะไรไปบางทีมันวุ่นวายก็เลยว่าอะเราก็อยากทำแบบไม่เหมือนใครเราก็เอาใช่เอามาใส่ไว้ในกองแต่ถ้าเราจะโชว์เราก็ต้องทำ
ครับ แอบ ใช่
ฝากองให้มันเห็นแต่จะเปลือยไปเลยก็ใช่เหตุ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เนี่ยค่ะก็หญิงก็คิดว่าทำให้มันลงตัวมากที่สุด
แบบนี้เลย ครับผม บางคนก็จะไว้ใน U-Box นะครับเจ
ใช่ค่ะถ้า U-box มันก็ไม่ได้โชว์อะไรใช่ค่ะ
ไม่เห็นอีก อันนี้ก็โชว์เลยนะครับแล้วก็ฝาแข็งนะครับเจ๊พวกนี้
ใช่ค่ะ ฝาแข้งก็เป็นฝาแข้ง paint ลายลอสซี่
เป็นไดลอสซี่
ค่ะใช่ค่ะ
นี่เหมือนขอบล้อ ใช่ไหมครับล้อหลังเลย
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
โอเคครับเจ๊
แล้วก็ขาตั้งข้างก็จะเป็นขา
โอ้โห มีแอบไทเทด้วย
ใช่ค่ะไทเทแท้ของช่างอิดนะคะ
ช่างอิดสารยา
ใช่ค่ะแล้วก็ขาตั้งคู่ก็จะเป็นแท้เดิมชุบ
แต่เดิมชุบ
ค่ะ
นะครับดูสดไหมครับเจ๊คันนี้
ไม่ อะไรนะคะ
ดูสดเลยไหมคือเปลือยกองเลยไหมครับคันนี้
คันนี้เหรอ
ครับ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
ใช่ไหม
น่าจะใช่หญิงจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องดูก่อน
ใช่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 น่าจะใช่
ทำไปทำมาทำจนจำไม่ได้ลองคิดดูเนี่ยลองมองสายดูสิ
ครับ
ว่าสายเนี่ย
มันคือสายอะไรครับเจ๊เยอะแยะเลยครับ
ใส่เลกูเลตนี่แหละค่ะก็คือวนอยู่ในนี้ก็คือจัดวาง
โอ้โหก็คือเวลาทำทีเจ๊ครับตอนนั้นคือต้องรื้อหมดเลยครับทั้งคัน
โดยรวม ถูกต้องค่ะใช่ค่ะแล้วก็พักเท้าหลังนี่นะคะก็จะเป็นพักเท้าหลังเจาะ
โอ้ การวางหม้อน้ำ เจาะ
ใช่อะตามมาดูด้วยเบาะก็เป็นเบาะเคอร์กี้แต่อันนี้ก็จะเป็นคือพื้นด้านบนเนี่ย
ครับผม
อันนี้จะหนากว่าไอ้คันรถแข่งใช่คันส้มใช่ค่ะ
ส้ม ใช่ครับ โอ้คันส้มนี่เจ๊รู้สึกว่าจับแล้วเห็นพลาสติกเลย
มันเหมือนกับว่าอันนั้นคือเราก็ไม่ได้แบบขี่เล่นอะไรอย่างนี้ไง
ครับ
มันก็จะเตี้ยหน่อย
ครับผม
แล้วก็
ใต้เบาะมีอะไรไหมครับเจ๊
นั่นน่ะสิ ปั๊บ
อ๋อนี่ไงดูดสดเลยเปลือยกอง
นี่นะคะ
เปลือยกองเลยอันนี้เป็นลิ้นฟอร์ซ่า
อะไรนะคะลิ้นฟอร์ซ่าใช่ค่ะ
ครับผม
ลิ้นฟอร์ซ่ากล่อง API นะคะ
กล่อง API ครับเจ๊ว่าแต่ไอ้นี้คือหม้อพักใช่ไหมครับหม้อพักน้ำ
ใช่ค่ะ
หม้อพักน้ำคือให้น้ำลงไป ในหม้อน้ำตัวนี้
ใช่ค่ะ
<laughs> ใช่ใช่เจ๊ใช่ใช่
ถามไปถามมาสรุปนะเจ้าของรถก็จำไม่ได้แล้วทำมาแบบ
ครับผม ก็ มี API กล่อง
นานมาก
นะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือการปรับจูนอะไรนี่คือใครเป็นคนทำทั้งหมดครับเจ๊
ก็
เครื่อง
เครื่องอะเหรอคะ
ครับ
ก็ช่างแม็กกับช่างมิ้น
ช่างแม็ก
ช่างแม็กกับช่างมิ้น
ครับผม
ช่วยกันค่ะ
ช่วยกันทำ
ใช่ค่ะ
นะครับผม
ถ้าเป็นเขาเรียกอะไรนะ automatic ก็จะมี ช่างที่ว่าช่วยทำกันก็จะจริงๆอ่ะจะมีอยู่3คนมีช่างแม็กช่างมิ้นช่างเต้ยที่จะช่วยกันเพราะอย่างช่างเต้ยเขาก็จะเก่งเรื่องการจูนมาก
ครับผม ครับ
ช่างเต้ยเต้ยวัดอุด ค่ะ
เออวัดอุด
ค่ะตัวนี้ก็พื้นก็เนี่ยค่ะปูสแตนเลสใช่ค่ะเพราะว่า
นะครับ บอดซิ่ง ซิ่งเลยครับผม
U-box เดิมมัน
มันปูดลงมาใช่ครับ
ใช่ไม่งั้นมันก็จะไม่เตี้ยนะคะ
ครับผม
อ่ะตามมาด้วยเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์เลยดีกว่า
เสียงท่อเจ
นะ เสียงท่อ
เสียงท่อ
เอ๊ะไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีแล้วเนี่ย
หอบด้วยครับเจ๊ อืม โอ้ยกลิ่นน้ำมันหอมจังเลยเจ๊ โอเค
ตัวนี้ใช้ออกเทนค่ะใช่ค่ะ
ออกเทน ว่าเลยกลิ่นหอมมาก
ใช่ค่ะ
โอเคครับเจ๊
โดยประมาณก็
โหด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 มากเสียงโหด
รถพวกนี้มันเหมือนมันจะไปอย่างเดียว <laughs>
ครับผม โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะเจ๊เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะประมาณนี้ก็โดยรวมไม่ได้มีอะไรมากมายถ้าใครอยากรู้เรื่องราคาเรื่องสินค้าแต่ละชิ้นแต่ละอย่างหญิงแนะนำให้ทักเพจมาเนาะไม่งั้นก็โทรมาสอบถามกันก็ได้ค่ะก็คือเพจร้านหญิงก็จะเป็น YING RACING นะคะ
ครับผม
หรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามกันได้ที่ 0922246242 หรือว่า 0915524242 ID Line จะเป็น 0810011021 ค่ะโทรเข้ามาสอบถามกันได้ค่ะ
ได้ครับโอเคครับเจ๊หญิงจัดให้
โอเคนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับผมโอเคครับขอบคุณ ครับสวัสดีครับ